มาต่อกันที่สืบจากหมอหมูวิรศักดิ์จรัสชัยศรีว่าด้วยเรื่องของสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในดวงตา ร่างกายจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ต่อสิ่งแปลกปลอมอย่างไรบ้าง ติดตามกับหมอหมูวิรศักดิ์ครับ
จากกรณีที่มีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปพระสงฆ์รูปหนึ่งซึ่งเป็นพระอาจารย์กำลังใช้วัตถุสีขาวคล้ายเม็ดหิน วางใส่ดวงตาของลูกศิษย์ชายที่นอนเงยหน้าอยู่เป็นเวลากว่า1นาทีก่อนนำออกโดยสิ่งในคลิปบอกว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุแท้มีอภินิหารหากนำเข้าไปในดวงตาจะไม่เกิดอาการระคายเคืองและไม่มีน้ำตาไหลออกมาแต่อย่างใดนะครับ จากข้อมูลทางการแพทย์พบว่าปกติแล้วร่างกายคนเราสามารถป้องกันสิ่งแปลกปลอมขนาดเล็กๆเช่นเศษฝุ่นหรือผงต่างๆไม่ให้เข้าดวงตาได้นะครับโดยการทำหน้าที่ของขนตาที่จะคอยป้องกันแต่ในบางครั้งฝุ่นผงก็อาจบังเอิญปลิวหรือหล่นเข้าตาได้เช่นกันนะครับซึ่งเศษฝุ่นผงดังกล่าวก็อาจจะติดค้างอยู่บริเวณเยื่อบุตาจนทำให้เกิดอาการตาแดงมีน้ำตาไหลและรู้สึกเหมือนมีอะไรติดอยู่ในตาหากมีฝุ่นผงติดอยู่ใต้เปลือกตาด้านบนก็อาจทำให้รู้สึกเจ็บปวดเมื่อต้องกระพริบตาและหากขยี้ตาก็อาจจะทำให้เกิดอาการตาแดงหรือกระจกตาเป็นแผลได้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วฝุ่นผงเข้าตาอาจไม่ก่อให้เกิดอันตรายใดๆเพียงแต่จะทำให้รู้สึกระคายเคืองหรือรำคาญในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นโดยเมื่อมีฝุ่นผงหรือวัตถุแปลกปลอมต่างๆที่เข้าสู่ดวงตาร่างกายจะมีกลไกในการกำจัดสิ่งแปลกปลอมเหล่านั้นด้วยการผลิตน้ำตาขึ้นมานะครับเพื่อชะล้าง วัตถุดังกล่าวออกซึ่งอาการฝุ่นผงเข้าตาจะหายไปเองเมื่อเศษผงนั้นถูกขับออกแต่ในขณะที่สิ่งแปลกปลอมขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเกิดจากแรงกระทำจากภายนอกเช่นกรวดหรือเศษโลหะกระเด็นเข้าใส่รวมถึงการเจตนานำวัตถุใส่เข้าดวงตาอย่างเช่นในกรณีนี้ร่างกายก็จะไม่สามารถป้องกันการเข้าสู่ดวงตาได้ซึ่งหากมีการบาดเจ็บที่กระจกตาก็จะส่งผลกระทบต่อการมองเห็นและหากไม่ได้รับการรักษาที่ถูกวิธีก็จะส่งผลกระทบต่อดวงตาอย่างถาวรได้นะครับ แต่หากไม่ได้มีการบาดเจ็บที่กระจกตาเช่นสิ่งแปลกปลอมติดที่ผิวนอกของกระจกตาและได้รับการเอาออกทันทีมักไม่ทำให้เกิดปัญหาใดๆนะครับ แต่หากทิ้งไว้นานกว่าที่จะได้เอาออกอาจทำให้เกิดเป็นบาดแผลที่เป็นลักษณะแผลเป็นหรือการติดเชื้อซึ่งจะนำมาสู่การสูญเสียการมองเห็นได้เช่นกันนะครับ ที่สำคัญเมื่อมีการนำสิ่งแปลกปลอมออกจากดวงตาแล้วก็จำเป็นที่จะต้องล้างดวงตาเพื่อป้องกันการติดเชื้อและหากมีอาการตาแดงอักเสบก็จำเป็นต้องป้ายหรือหยอดยาปฏิชีวนะนะครับ สำหรับในกรณีตามข่าวที่เกิดขึ้นนั้นพบว่าเป็นการนำวัตถุสีขาวคล้ายเม็ดหินวางใส่ดวงตาเป็นเวลากว่า1นาทีและนำออกซึ่งจะเห็นได้ว่าวัตถุสีขาวคล้ายเม็ดหินนั้นติดอยู่ที่ผิวนอกของกระจกตาไม่ได้ทำให้เกิดการบาดเจ็บใดๆต่อกระจกตาและได้รับการเอาออกทันทีจึง ไม่ทำให้เกิดปัญหาใดๆกับดวงตา แต่อย่างไรก็ตามก็ขอแนะนำให้ทำการล้างตาเพื่อป้องกันการติดเชื้อต่างๆด้วยนะครับ และหากมีอาการตาแดงอักเสบตามมาในภายหลัง ก็จำเป็นต้องป้ายหรือหยอดยาปฏิชีวนะ หรือไปพบจักษุแพทย์เพื่อทำการรักษาอย่างถูกวิธีนะครับ